ถึงแล้ว Tärnaby ฮัลโหลฮัลโหล Tärnaby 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 เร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  เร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  Tärna Tärnaby Tärnaby ว้าวหิมะ Tärnaby ทะเลสาบก็เป็นน้ำแข็งไปหมดครับ โรงเรียนครับผม ตอนนี้ก็เรียนตรงนี้แหละครับ โรงเรียนโรงเรียน Tärnaby Tärnaby แทนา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  แทนาแทนา ฝนตกลงมาเทลงมาเทลงมาหิมะเทลงมาเทลงมาเทลงมาส่ง ส่งก็ไม่เปียกเสื้อก็ไม่เปียกเพราะมันเป็นหิมะหิมะหิมะไม่ใช่น้ำฝนละน้ำฝนละน้ำฝน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Tärnaby แทแทแทนาแทนานาแทนานา แทนานาบีนาบีนาบี นาบีนาบี อ๋อนี่โบสถ์เขา สวยงามนะ โบสถ์ติดแม่น้ำแต่ตอนนี้แม่น้ำก็เป็นหิมะไปหมดแล้ว โอ้ Tärnaby
Ja.
หน้าหนาวของ Tärnaby เมืองที่อยู่
Här är vilken snöhög, ska kolla.
นี่เคยทำงานตรงนี้ด้วยอะอ๋อ โอ้ โอ้กองเป็นภูเขาเลยครับ ถือว่าน้อยมาก เทียบกับอู้เหมียว ทีนี้ก็บอก Tärnaby เมื่อวันหิมะน้อย โอ้ titta där วับ <laughs> โอ้ยเด้อโอ้ยเด้อโอ้ยเด้อ อ๋อ โอเค ถึงแล้วครับถึงบ้านแล้วครับ ติงติงติงตีดีดิงตีดีดิงตีดิงตีดิงตีดีดิงตีดีดิง โอ้ยคิดถึงตอนอยู่นี่ ขับรถตลอนตลอนหน้าหิมะ นี่ก็ถือว่าดีนะอากาศมันดีมองเห็นถนนหนทาง อากาศ ปลอดโปร่ง แต่ช่วงพายุหิมะมานี่โอ้ยคุณพ่อคุณแม่เอ้ยขับรถนี่สวดมนต์ตลอด จะหลงข้างทางอะไรไม่รู้ก็มองไม่เห็น อ่ะ โอเค แบ่งปันให้ดูว่าหิมะมันสวยแค่ไหนทางเหนือหิมะขาว หิมะทางใต้ก็ดำๆข้างถนนก็ดำๆเพราะมัน เปื้อนดินเปื้อนโคลนหิมะมันไม่เยอะอย่างนี้เนาะ โอเคแค่นี้ก่อนไฮโดไฮโด ไฮโดสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Ture.
ทูเรทูเรทูเรโอเคเกิดกว่า
Rabagagab. Hej då, hej då, hej då.
สวัสดีครับ